ชาวไทยควรคำนึง โปรดติดตามช่วงเวลาแห่งสาระโดยภูวดลแดนไทยในรายการชาวไทยควรคำนึง
กราบเรียนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกๆท่าน ท่านคิดบ้างไหมครับว่าแผ่นดินไทยเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเดิมแล้ว ความแตกแยกเป็นก๊กเป็นสีมีมากมาย ความรักความเป็นพี่น้องไทยจะกลับมาเหมือนเดิมหรือไม่ ดูท่าจะยาก นิสัยคนไทยเป็นเช่นนี้หรือ ไม่ใช่เลยครับ ถ้าจะถามว่าเป็นได้อย่างไร ก็คงจะตอบได้ว่าเราทำลายตนเองมากว่า 80 ปี เราคนไทยเองนี่แหละเป็นคนทำ แกนแห่งความเป็นหนึ่งเดียวคือพระพุทธศาสนาถูกทำลายไปแล้ว ประวัติศาสตร์การร่วมสร้างชาติไทยด้วยกันของต่างชนเผ่า ได้เปลี่ยนจากความซาบซึ้งในน้ำใจ กลายมาเป็นการทวงบุญคุณ มีอีกหลายเรื่อง มีอีกหลายรายละเอียด จะต้องว่ากันยาว เพราะมีหลายๆปัจจัยที่จะต้องเรียนรู้กัน เรื่องพระพุทธศาสนาเป็นเรื่องหลัก พระพุทธศาสนาเป็นแก้วอันประเสริฐ แต่เราไม่ยอมรับรู้กัน มีแต่จะเอาเรื่องความบกพร่องของพระสงฆ์มาพูดกัน ด้วยคลั่งประชาธิปไตย ชาวไทยควรคำนึง ภาควิกฤตพระพุทธศาสนา วิกฤตแผ่นดินจึงเกิดขึ้น ด้วยเหตุผลนี้ เนื่องจากมีข้อมูลและมีรายละเอียดมากมาย จึงต้องแบ่งออกเป็นตอนๆ มีหลายตอน ขอให้ท่านติดตามศึกษาให้ครบถ้วน และท่านจะเข้าใจในเหตุการณ์ทั้งหมด ภูวดลแดนไทยมาพบท่านผู้ฟังครั้งนี้ ด้วยความรู้สึกเป็นห่วงพระพุทธศาสนา เป็นห่วงพี่น้องชาวไทยพุทธ ปัญหาของพระสงฆ์ซึ่งประดังกันเข้ามาในตอนนี้มากมายเหลือเกิน ที่จริงปัญหาต่างๆเหล่านี้มีมานานแล้ว มีแล้วมิได้จัดการแก้ไขปล่อยให้บานปลายมาจนถึงทุกวันนี้ นานจนกระทั่งประชาชนชาวไทยพุทธคุ้นชินกับปัญหา นานจนกระทั่งไม่รู้ว่าอะไรคือต้นเหตุอะไรคือปลายเหตุ แล้วก็เชื่อกันซะจริงๆ เชื่อกันว่าพระสงฆ์นี่แหละเป็นผู้สร้างปัญหา ไม่ใช่ครับ จะบอกความจริงกันเดี๋ยวนี้เลยว่าผู้สร้างปัญหาที่แท้จริงคือ นักการเมืองครับ งั้นมาติดตามความจริงกันเดี๋ยวนี้เลยมาเลยครับ ขอเริ่มโจทย์แรกเลยนะครับ วิกฤตพระสงฆ์ก้าวไปสู่วิกฤตพระพุทธศาสนา ปัญหามาจากไหน จากคำวิจารณ์พฤติกรรมของพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ได้ปะทุขึ้นเป็นกระแส ในปัจจุบันให้น่ากังวล เท่าที่ได้ยินกันก็มีดังนี้ 1. พระสงฆ์ทำตัวเป็นเกจิอาจารย์ปลุกเสกพระเครื่อง มุ่งทางเดรัจฉานวิชามากกว่าเผยแผ่พระพุทธศาสนา และเป็นพุทธพาณิชย์มากเกินไป 2. พระสงฆ์ทำผิดวินัยมากมาย พฤติกรรมของพระสงฆ์ไม่เป็นแบบอย่างที่ดีของพุทธศาสนิกชน 3. การศึกษาของพระสงฆ์ยังไม่ลึก ไม่ครบถ้วนเพียงพอที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนา และยังมีอีกหลายข้อไม่ใช่เพียงแค่นี้ที่ได้เป็นข่าวกันไป ปัญหาที่ยกมากล่าวได้กลายเป็นกระแสไปแล้ว ด้วยการปล่อยปละละเลยมาเป็นเวลานานจนกระทั่งยากที่จะแก้ไข กระแสต่างๆเหล่านี้ทำให้พระสงฆ์ตกเป็นจำเลยของสังคม และเป็นผลให้ศาสนาอื่นที่มุ่งเข้ายึดครองเพื่อเปลี่ยนศาสนาในประเทศไทย ต่อยอดได้อย่างได้จังหวะ เหมาะเจาะ ถ้าหากพิจารณากันให้ถ่องแท้ จะพบปัญหาอันเป็นปัจจัยของเหตุอันเป็นที่มา ดังนั้นถ้าหากเราไม่นำสมุหฐานนั้นมาพิจารณา ย่อมไม่สามารถยุติปัญหาลงได้การยุติปัญหาของพระพุทธศาสนามีวิธีเดียวคือเอาความจริงมาให้พุทธศาสนิกชนได้รับทราบ ถ้าหากท่านผู้ฟังติดตามบทความนี้ไปเรื่อยๆก็จะพบว่าสมุหฐานของปัญหานั้น มิใช่พระสงฆ์เป็นต้นเหตุหรือเป็นผู้สร้างปัญหาแต่เป็นกระแสที่เป็นไปโดยกิเลสของมนุษย์ที่ไม่รู้จักพอในอำนาจและเงินตราต่างหาก ต่อไป เหตุและปัจจัยให้เกิดเหตุ ปัจจัยที่หนึ่ง ปัญหาเกิดจากพระสงฆ์ที่ยุแย่กันเอง ปัญหาอย่างนี้มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล พระเทวทัตนั่นแหละได้ยุพระสงฆ์ นำพาคณะสงฆ์ให้แยกตัวออกไปตั้งสำนักสงฆ์ใหม่เพื่อตนเองจะได้ตั้งตัวเป็นศาสดาซะเอง ในปัจจุบันนี้ปัจจัยนี้ยังมีอยู่นะครับท่านผู้ฟังยังมีอยู่ ก็เห็นเห็นกันอยู่ ตีความพระธรรมพระวินัยให้ไม่เหมือนใครและบอกว่าของฉันถูกต้องที่สุด ราวกับว่าได้บวชอยู่ในพุทธกาลร่วมยุคกับพระพุทธเจ้าเสียงั้นแหละครับท่านผู้ฟัง ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าพระพุทธศาสนาดำเนินมากว่า 2,500 ปีได้อย่างไร อยู่ๆก็เกิดมีพระสงฆ์ผู้เปลืองปราชญ์ขึ้นมาอีตอนนี้ครับ รู้สึกว่าปัญหาเกิดได้ง่ายมาก ใครอยากจะทำอะไรก็ทำ อยากจะมีอิทธิพลมีมวลชน ก็ตั้งนิกายแข่งกันเอง ก็ตั้งขึ้น แล้วผู้บริหารประเทศชาติทำอะไรกันอยู่ ท่านผู้ฟังคิดสิครับ ปล่อยปัญหาให้เกิดขึ้นทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวยังมีต่อนะครับ ปัญหานี้เป็นได้อย่างไร อีกปัจจัยหนึ่ง เป็นด้วยระบอบการปกครองใหม่ ที่ได้โอนย้ายอำนาจการบริหารประเทศมาอยู่ที่นักการเมือง มิใช่พระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ เช่นแต่ก่อนแล้ว ถ้าจะถามว่า ปัญหาทั้งสองข้อที่กล่าวมานี้เป็นปัญหาจากคนต่างศาสนาหรือไม่ ผมไม่ขอสรุปในตอนนี้ แต่ นักการเมืองรับใช้คนต่างศาสนาแล้วก็มีแน่นอน ไม่แปลกนะครับท่านผู้ฟังเรื่องนี้ไม่แปลก เพราะนักการเมืองต้องรับใช้คนไทยทุกศาสนาอยู่แล้ว มันสำคัญอยู่ที่การจัดให้ต้องมีความสมดุล และต้องรู้เท่าทันในเจตนาของผู้ขอ แต่ต้องไม่เป็นการส่งเสริมให้โตและข่มขี่ระรานศาสนาอื่น นั่นแหละคือสาเหตุของความแตกแยกของคนในชาติและเป็นการ ล่มสลายของศาสนาพุทธอย่างถาวร อีกทั้งประชาชนขาดความรู้ในพุทธธรรม เพราะวิชาหน้าที่พลเมืองและศีลธรรมได้ถูกนักการเมืองตัดและยกเลิกไปแล้ว นักการเมืองอีกแล้วเห็นไหมฮะนักการเมืองอีกแล้ว ทำให้เชื่อคำบิดเบือนที่คนต่างศาสนา และคนพุทธไร้สำนึกพูดกรอกใส่หู เมื่อวิชาพระพุทธศาสนาไม่ได้เรียนให้ลึกซึ้ง ก็ทำให้ไม่รู้จักความประเสริฐของพระพุทธศาสนาที่แท้จริง ขอยกปัญหาที่มีปรากฏในปัจจุบันนี้ เช่น มีคนต่างศาสนาประณามพระสงฆ์ในการบิณฑบาตว่าเป็นการ ขอทาน กรณีนี้เป็นเหตุการณ์จริง ที่ชาวพุทธที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ไม่ได้ปริปากแนะนำตักเตือนให้คนต่างศาสนานั้นได้เข้าใจเลย ถ้าจะพิจารณากันด้วยความเข้าใจกันก็ต้องบอกว่า เพราะชาวพุทธผู้นั้นไม่ได้มีความรู้เรื่องพระพุทธศาสนาใดๆเลยต่างหากล่ะ โดยทางที่ถูกต้องแล้ววิชาพระพุทธศาสนาต้องสอนกันตั้งแต่เด็กๆสอนว่าพระพุทธกิจนั้นมีอะไรบ้างก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องเรียนรู้กัน เมื่อมิได้เรียนมาพี่น้องชาวพุทธก็ตอบแทนพระสงฆ์ว่าพระสงฆ์มิใช่ขอทาน ตอบไม่ได้ ไม่ได้ตอบเลย ว่านั่นคือเป็นหน้าที่ของพระสงฆ์ที่จะต้องปฏิบัติ แม้แต่พระพุทธองค์ก็ยังทรงปฏิบัติ ซึ่งภารกิจหนักหนากว่าพระสงฆ์อีก ถ้างั้นขอบอกกล่าวเสียเดี๋ยวนี้เลยว่า พุทธกิจ5ประการของพระพุทธองค์มีอะไรบ้าง พุทธกิจประการที่1เวลาเช้าเสด็จออกบิณฑบาต เพื่อเป็นการโปรดสัตว์โลกผู้แสวงบุญ และใฝ่หากุศล พุทธกิจประการที่2ในเวลาเย็นทรงแสดงธรรมแต่คนผู้สนใจในการฟังธรรม พุทธกิจประการที่3เวลาค่ำทรงประทานโอวาท ให้กรรมฐานแก่พระภิกษุทั้งหลาย พุทธกิจประการที่4ในเวลาเที่ยงคืน ทรงแสดงธรรมและตอบปัญหาแก่เทวดาทั้งหลาย พุทธกิจประการที่5เวลาใกล้รุ่ง พระพุทธองค์จะทรงตรวจดูสัตว์โลกที่ได้บำเพ็ญบารมี และอาจจะรู้ธรรมเพียงพอแก่การที่พระองค์จะได้โปรด ต่อไป เห็นไหมครับท่านผู้ฟังครับ โดยเฉพาะ พุทธกิจประการที่1คือการบิณฑบาตนี่แหละ เป็นกิจของสงฆ์ที่ทุกๆรูปที่จะต้อง ยึดถือปฏิบัติ เป็นการละกิเลสเป็นการละตัวตนให้หมดสิ้น ท่านผู้ฟังครับ เป็นความโชคร้ายเหลือเกิน บ้านเราเมืองเรานี่แหละ เราเจอผู้บริหารประเทศ บกพร่องมาตลอด ที่ไม่ได้คำนึงถึงการพัฒนาและยกระดับสังคมไทย โดยการให้ความรู้แก่ประชาชนชาวไทยเลย สังคมไทยจึงมีปัญหาเช่นนี้แหละ ก็ยังนับว่าโชคดีที่ยังมีชาวพุทธได้บวชเป็นพระภิกษุกันมาเป็นระยะระยะ หรือว่าความโชคดีนี่แหละที่ทำให้ผู้บริหารประเทศชะล่าใจ เมื่อมีปัญหาก็โทษพระสงฆ์ก็พอเอาตัวรอดได้อยู่ เป็นอันว่า สาเหตุแห่งปัญหามีอยู่พร้อมในบทความนี้ ขอให้ท่านผู้ฟังติดตามฟังให้จบ และท่านจะได้พบความจริง ที่แฝงอยู่ มากมาย เชื่อว่าบทความนี้ให้สติแก่ชาวพุทธที่กำลังเชื่อผิดๆอยู่ในปัจจุบันนี้ หวังว่าพุทธศาสนิกชน จะรู้ความจริง และช่วยกันประคองไม่ให้พระพุทธศาสนาล่มสลาย เพราะชาวพุทธทำลายกันเอง และหวังว่าสังคมจะเข้าใจและสร้างผลผลิตชาวพุทธรุ่นใหม่ ที่มีความรู้ลึกซึ้งในการที่จะใช้พระพุทธศาสนายกระดับสังคมไทย เมื่อนั้นเมืองไทยจะได้มีหมอ ที่คิดถึงความทุกข์ของผู้ป่วยก่อนเรื่องเงิน นายตำรวจเห็นการรักษากฎหมายเป็นภารกิจที่ต้องปฏิบัติ โดยไม่ยกรัฐศาสตร์มาใช้ซึ่งไม่ใช่หน้าที่ นายทหารก็ไม่เอาเปรียบไม่รังแกทหารชั้นผู้น้อย ให้ซ่อมจนตาย ที่สำคัญที่สุดคือ คนรุ่นใหม่ ผลผลิตของสังคมรุ่นใหม่ ต้องมีความรัก และความหวงแหนพระพุทธศาสนาอยู่ในหัวใจ สรุป ประเทศไทยควรจะต้องมีสังคมที่ดีกว่านี้ โดยผลผลิตของสังคมรุ่นใหม่ที่เป็นพุทธศาสนิกชน ที่ศึกษาพระพุทธศาสนาและรู้จัก พระพุทธศาสนาอย่างถ่องแท้
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। संघं शरणं गच्छामि।